สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเออวันนี้นะครับเดี๋ยวช่างโต้งนะครับ ให้ดูวิธีการแกะนะครับ Samsung เอ ห้าหนึ่ง ครับ เอาเป็นแค่แกะฝาหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่า จริงๆเราเขาแกะฝาหลังได้ก็ไม่มีอะไรละ เออแกะยังไงไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ฝาหลังแตกนะครับ step แรกเลยคือเราต้องมีเอ่อเป็นแผ่นพลาสติกนี้นะครับ หรือถ้ามีเป็นแผ่นสแตนเลสแบบบางๆแบบนี้ก็ได้นะ คือขั้นแรกเลยคือเราต้องต้องทำไงก็ได้ให้เปิดช่องให้ได้นะครับค่อยๆสอดเข้าไปนะครับอย่าไปงัดเยอะนะครับเดี๋ยวแตกนะครับ พอสอดเข้าไปได้ประมาณสักสองมิลเลยครับเราก็ใช้น้ำยา ฉีดเข้าไปนะครับ น้ำยาจะเข้าไปละลายกาว จากนั้นเราก็อันนี้ที่ผมใช้นี่ก็เป็นแผ่นกันลายนะครับ แผ่นกันลายที่แบบไม่ได้ใช้ที่แบบรุ่นที่ทิ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแล้วก็ละลาย ไม่ฉีดเยอะนะครับฉีดพอประมาณแล้วก็ให้ให้มันเอียงให้ไหลลงไปเลย ข้าง เริ่มละ ฉีดนี่ ฉีดปุ๊บลื่นเลยครับจะแกะง่ายเลยครับ เนี่ยครับ เออไม่ต้องสอดไปลึกนะครับเผื่อจังหวะเขามีสายพงสายแพรอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไปโดนข้างในพยายามสอดไปสักเซนหนึ่งสองเซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อเขามีแบบสายแพรอยู่ด้านใต้นะครับอาจจะไอตัวนี้อาจจะไปเฉือนแพรเขาอะไรอย่างเงี้ย
Wanna get it all right, oh yeah. Now she wanna she got a fine ass body with her head on straight, and she looks a little naughty, but that's a-okay. Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be. She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me
หมุนได้นะครับหมุนไปด้านที่ยังไม่ได้ใช้
Everything she earned, didn't get it from her father. Man, you think I learned, but she turns me to a monster. She doesn't take it slow. She's putting on a show.
คือตรงไหนที่รูดได้เรารูดไปก่อนแต่ตรงไหนที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันฝืดแล้วไม่ไม่แบบไม่ไปแล้วก็ฉีดเพิ่ม
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
พยายามอย่าไปง้างมากนะครับค่อยเฉือนเข้าไป เนี่ยครับเรียบร้อยละมีการแกะฝาหลังนะครับด้วยน้ำยา ตัวนี้นะครับ i fix DIY ครับ ใช้เช็ดหน้าจอใช้ลอกกาวหน้าจอใช้ล้างเมนบอร์ดใช้เช็ดกาว โอ ซี เอ ใช้ละลายกาวใช้แกะชิ้นส่วนใช้ลอกชิ้นส่วนโทรศัพท์ครับได้เลย นะครับ
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good.